ดูเหมือนว่าจะไปทำงานสายจนได้ ไม่นะ โอ้ยไม่น่านอนเพลินเลยเนี่ย รีบไปเร็วคุมาโกะรีบไปเร็ว เรียบร้อยคุมาโกะไปทำงานแล้ว โอ้ ตื่นสาย ตื่นสายเลย หิวแล้วเนี่ย รีบกลับมาล่ะ ที่บ้านมีอาหารดีๆรออยู่นะ นี่เลยทำงานตั้งใจทำงานจะได้รีบกลับบ้านเร็วๆ เรียบร้อยคุมาโกะกลับมาแล้ว เป็นยังไงบ้าง โอ้ยเหนื่อยมาก
Eva.
เหนื่อยจังเลย อ่ะ มาหาอะไรกินหน่อยดีกว่า เนี่ยทาโก้ปลาที่ทำไว้เมื่อคืน เฮ้ยเหนื่อยแย่แล้ว นี่ดูหน้าเซ็งมากอะนะคุมาโกะเซ็งไหม ฮะ เป็นไงสดชื่นขึ้นมาปะ ดูเนี่ยตอนนี้ติดสถานะเบื่อหน่ายบวก1งานที่แสนจะน่าเบื่อนะคะ แต่งานก็คืองานจะมีอะไรน่าเบื่อไปกว่านี้อีกไหม เฮ้ยน่าสงสารจริงๆเลยคุมาโกะ เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนชุดซะหน่อยเนาะแล้วก็มาคลายเครียดกันดีกว่าวันนี้เราทำเงินมาได้เท่าไหร่เนี่ย56 บาทอีกเช่นเดียวกัน นะ เปลี่ยนชุดแล้วไปอยากทำอะไรอะ เล่นเกมไหม ท่องเว็บ นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนหลังจากทำงานมาเหนื่อยๆนะ นี่ เธอดูเว็บอะไรนะคุมาโกะ <laughs> ดูท่องเว็บอย่างคนเซ็งๆ เซ็งไหม <laughs> ชงกาแฟกินเนาะกินกาแฟกัน ลองหากิจกรรมอะไรเจ๋งๆทำดู ไปทำอะไรดีนะไปออกกำลังกายดีกว่าแต่นะขอกินกาแฟก่อน
Ooh. Ugh.
กินกาแฟเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไป ออกกำลังกายกันดีกว่าคุมาโกะ
Belgasaur? Ugh. Ugh. Maborsa.
เบื่อเบื่อ <laughs> เรียบร้อย ดื่ม ให้ลืมเธอ <laughs> ได้ด้วยเหรอ อะไรเนี่ย Liberty โอ้เขา คุณริเบอร์ตี้นะคะ เพื่อนบ้านของเรา หลังจากคราวที่แล้วเขาโทรมาปรึกษาว่า ฉันเนี่ยควรจะใช้เวลาดีๆร่วมกับอารอนคุงไหม แล้วเราก็ได้แนะนำว่า เอาเลย ถ้าใจเธอต้องการ เธอก็ทำมันเลย เธอทำได้ <laughs> นะจริงๆเนี่ยริเบอร์ตี้เพื่อนบ้านของเราเนี่ยอาจจะชอบ แอบชอบคุณอารอนที่เป็นเพื่อนบ้านของเราอีกคนหนึ่งอยู่เช่นกันนะ ก็แนะนำไปแล้ว แล้วเขาก็มาบอกเรานะว่า ขอบคุณที่แนะนำมากเลยนะ ที่ ขอบคุณมากเลยอ่ะที่มาแนะนำฉัน ให้คำปรึกษาฉันเรื่องของอารอนคุง แล้วมันก็ เป็นเรื่องที่ดี เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยแหละ อะไรอย่างงี้ ก็ไม่เป็นไรจ้า ขอให้เธอไปกันได้ดี <laughs> นี่เราก็ได้มีความสุขไปด้วยนะ พอเพื่อนมีความสุข แล้วก็มีความสุข โอเค อ่ะ เก็บถ้วยเก็บชามล้าง แล้วไปออกกำลังกายกันดีกว่า เสริมสร้างร่างกายที่ดี นะคะ ทุกคน นี่ไปออกกำลังกาย ไปออกกำลังกาย ชื่อว่าโยกนิดเขย่าหน่อย ลงยิมเนี่ย นี่มาถึงโรงยิมแล้วนะ มาออกกำลังกาย นี่ลู่วิ่งเลย ลู่วิ่ง ออกกำลังกายอย่างกระฉับกระเฉง โอ้ย มีอาเจ
Limba
อาเจคนหนึ่งกำลังออกกำลังกายอยู่เหมือนกัน
Uh-huh. Julie.
นี่เราก็มาแล้ว มาแล้ว
Whoa!
วู้ คึกคัก
Oh.
โอ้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 ระวัง ระวัง โห คึกคักมากเลยนะ ดูดิ คึกคัก วิ่ง วิ่ง วิ่งไป วิ่งไป รู้สึกกระฉับกระเฉง รู้สึกหายเบื่อหน่าย <laughs> เขามีที่เต้นแอโรบิกไหมอะ ที่เต้นแอโรบิก อ๋อตรงนี้กำลังเมาท์มอยกันเหรอ
Yips.
ดู ยืนเมาท์มอยกัน ไม่ออกกำลังกายเหรอจ๊ะ นี่ ดูทีวีได้ด้วย เอาสิ ดูรายการ นี่ ดูข่าวกีฬา โอ้โห เตะประตูอย่างสวยครับเมื่อกี้ โอ้โห วิ่ง วิ่ง วิ่งขาปัดเลยนะ วิ่งขาปัดเลย <laughs> โอ้ย ตรงนั้นเป็นห้องต่อยมวยเหรอ น่าสนใจนะเนี่ย
Blab!
เย้ รู้สึกมีพลังไหม รู้สึกมีพลัง นี่ มีพี่สาวสวยคนหนึ่ง
Oh, Dag Dag.
อ๋อ ไม่ได้มาออกกำลังกายค่ะ มาทักทาย
Torquay. Shuksa Fazoo, huh? Roga Abinor. Yippitame.
ดูแล้วคุณพี่เขาก็หยุดวิ่งแล้วก็ลงมายืนคุยกันเลย
Chemistor. Nephew.
เป็นเรื่องเป็นราว
Yippitame. Oh. Oots. Bashue.
Baby.
เหมือนคุณพี่เขาจะคุยกันเสร็จแล้วนะ
Skiba, Bimpa, Vimsklebina.
<laughs> ยืนไม่หรอกคือยืนคุยให้ห่างกันกว่าเดิม
Odazor Dorna.
ดู
Ah. Oh.
อ๋อนี่เขาเป็นครูฝึกเหรอ
Ah. Clara. Fool.
Zisamba.
Obiha Grow.
อ่ะชวนคุยเฉยเลย
Farspo. Ziga. Glona Slor.
ดูเขามาชวนเราคุยเฉยเลยคุณพี่สาวคนนี้
Fumu.
เอลิซาแพนเค้ก
Quazaru. Jongi.
Clara.
ไม่ใช่แพนเค้กนะแพนเค้ก
Fool. Ah,
แพนเค้ก
Chino Sabamis Nozia Groots.
Mervs. Gushal.
Eh?
ส่งเสริมเอลิซาให้ออกกำลังกาย <laughs> เธอมาออกกำลังกายนะ
Dimisomo.
Good.
อะไรเนี่ย
Lobi. Galish.
เออล้ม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  <laughs> โอ้เธอใจสู้มาก
Jeffina Thibanahu.
พอก่อน
Benarpoga.
Hermanoush.
พอก่อน
Florib Essenoi.
บีขี้เกียจพอพอ
Brainim Dugma.
Funosuna.
พอ เมื่อกี้เธอตก
Freba. From.
ลู่วิ่งแล้วนะ
Omo.
warm down แล้ว warm down
Z.
โอ้โอ้ดูเหมือนว่าจะต้องไปห้องน้ำอย่างเร่งด่วนนะคะทุกคนตอนนี้ ห้องอาบน้ำจ้าห้องอาบน้ำขอด่วนเลยจ้า อยู่ไหนห้องอาบน้ำเนี่ยนี่ไงโอ้ตรงนี้มีบาร์ผลไม้ด้วยเหรอ ใช่ป่ะหรือตกแต่งเฉยๆ <laughs> ตกแต่งเฉยๆแหละ เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะขับถ่ายหน่อยขับถ่าย เดี๋ยวพาคุมาโกะไปหาอะไรกินดีกว่านะน่าจะหายเบื่อแล้วแหละตอนนี้ดูกระฉับกระเฉงสุด
Yakana.
โอ้โหเจียวจ้าวมาก
Monzo.
นี่คุณพี่เขามาออกกำลังกายจริงหรือเปล่าคะเนี่ย โอเคเปลี่ยนชุดเป็นชุดธรรมดาละไป เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวคนนี้เนี่ยทำไมอยู่ๆตัว ดำปีอย่างนี้เอาตัวไปฟุกคุกฝุ่นที่ไหนมาฮะ โอ้นี่เราเจอที่ทำอาหาร อันนี้ มาคุมาโกะไป ทำอาหารกัน นี่เข้าสู่ช่วงวันเบาๆของคุมาโกะอีกครั้ง <laughs> ทำอาหารริมน้ำอะไรอย่างงี้โอ้โหอยู่กับธรรมชาติ ดีจังเลย มา ทำเลยอันนี้เธอจะทำอะไรเนี่ยกล้วยปิ้ง
So.
<laughs> กล้วยปิ้ง เดี๋ยวกล้วยปิ้งแน่ๆ เออซูซ่าซูซ่า ขนตางามงอนมากดูคุมาโกะเรา
Ha ha! Meat borf.
เฮ้ยกล้วยไหม้แล้วคุมาโกะ ยังอีกเหรอ
Ah.
มันไหม้แล้วนะ โอเค โอเคเลย กินเลย กล้วยปิ้ง มา ชิมสิกล้วยปิ้งอร่อยไหม นี่เรียกว่าอาหารคลีนได้ไหมอ่ะ <laughs> ดูน้อยอ่ะ เป็นไง <laughs> นิ่งเจียแสดงว่าธรรมดา เนี่ยสภาพปกติ <laughs> เวแกนด้วยนะ ใช้ได้เลย มองอะไร <laughs> เธอมองอะไรคุมาโกะตกปลาเหรอ เฮ้ยเนี่ยคุมาโกะลองมาตกปลาดูไหมอะ ตกปลา แถวนี้ไม่มีเรือเป็ดเหรอ อยากปั่นเรือเป็ดมากเลยอะไม่มี <laughs> นี่คุมาโกะมาตกปลาเร็ว ตกปลา
Ooh.
อู้ <laughs> นี่มาดูซิว่าคุมาโกะเราจะตกปลาได้ตัวอะไรมา ตกปลาไม่ได้ปลา <laughs> ตกปลาได้อะไร โอ้ ได้ปลาอะไรมาเนี่ย
Ooh, boya. <laughs>
ปลาทอง เธอตกปลาทองได้เหรอ โอ้ ขายได้ด้วยนะเนี่ย เอ้ย ตกปลาขายก็ได้ โอ้
Oh.
หนทางรวยมาแล้วจ้ะ เอาอีก คุมาโกะตกอีก โอ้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 ดูเหมือนจะได้แล้วหรือเปล่า ได้เปล่า อ้าว โถ่เอ้ย นก
Bena.
เฟล เฟล ปลาหายไปแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ ขอตกให้ได้อีกตัวหนึ่งขอตกให้ได้อีกตัวหนึ่ง เอานะคะ กลายเป็นเกมตกปลาไปแล้ว
Oh.
ตรงนั้นมีต้นอะไรด้วยอ่ะ พุ่มสตรอเบอรี่ เป็นพืชป่านะ โอ้ น่ารักจังเลย
Kinja.
แต่ดอกมันยังไม่ออกอ่ะ ยังเก็บไม่ได้ <laughs> หุย
Mm.
ได้ขอนไม้จ้า เลิกตก <laughs> เลิกตกเถอะกุมาโกะ
Hoopate. <laughs> Doroy.
โอ้ มีแรงบันดาลใจ
Gurnza.
เฮ้ย กลับบ้านไปทำอาหารกันเถอะ
Bueno. Hoopate. <laughs> Doroy.
โอ้ ได้ยินเสียง เหมือนจะได้ยินเสียงรถไฟหรือเปล่านะ มันอยู่ตรงเนี้ย เย้ กลับมาถึงบ้านแล้ว ได้เวลาฝึกทำอาหาร มา คุโมโกะฝึกทำอาหารกันดีกว่า โอ้ นี่ได้เวลาอาหารเย็นพอดีด้วย ทำอะไรดีนะ เนี่ย ปลานิลทอดกระทะ เฮ้ย น่าสนใจ เอาเลยคุโมโกะลุย ว่าที่เชฟกระทะหลุด คนต่อไปของเมืองซิม มาแล้ว ชับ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  นี่ ว่าไง
Ha ha.
ทาซอสที่ปลานะคะทุกคน นี่เป็นการหมักปลา แล้วไงต่อ ทอดเลยค่ะ ผัดต่อไปนะคะ ผัดค่ะ อย่าให้ติดกระทะนะคะ
Ho.
นะ แล้วก็ออกมาเป็น เรียบร้อย โอ้โห ทำอีก ทำอีก นี่รอบนี้ทำของหวานบ้างดีกว่า ทำคุกกี้ ทำของหวาน ทำของหวาน ทำใหญ่ ดูวัตถุดิบของเรานะคะ มีแป้งค่ะ ใส่ลงไป คนค่ะ ใส่ลงไปหมดเลยค่ะเมื่อกี้ โอ้ เหยาะเกลือหน่อยค่ะ เหยาะเกลือ <laughs>
Shanib
ฉันนี่อะไรเนี่ย ใส่โอ้โห
Malfig
ใส่อีกเหรอ พริกไทยป่ะเนี่ย <laughs> ใส่เตาอบเลย ได้ยัง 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 เรียบร้อย โอ้ คุกกี้น่ากินมากเลย ไหนชิมหน่อย ชิมหน่อย โอ้ ชิ้นใหญ่มากเลยอะ งับ โอ้ เป็นไง ยิ้ม <laughs> คุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ เป็น มังโกะ <laughs> มังสวิรัติทานได้ค่ะ คุณภาพดีเยี่ยมนะคะ สมแล้วที่เป็นคุมาโกะของเรา นี่เก็บทาโก้ปลาไว้กินพรุ่งนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ปลาทอดกระทะนี่ เอาไว้กินพรุ่งนี้นะ ล้างจาน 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 นี่แล้วก็มาเช็คโซเชียลซะหน่อยดิ เช็คโซเชียล <laughs> นี่ เข้ากระทู้ <laughs> พูดคุย พันทิปเอ่ย อะไรเอ่ย นี่แชท <laughs> เป็นช่วง social media time นะคะ โอ้ ดูเหมือนว่าจะง่วงแล้วนะ เดี๋ยวเราโทรหาเพื่อนก่อนนะ คุณลิเบอร์ตี้เนี่ย ฉันอยากจะรู้เรื่องราวที่ไปที่มาของความรักของเธอมากเลยอะ คุยก่อนนอนหน่อย เมามอย สรุปเธอกับอารอนเนี่ย เข้ากันได้ดีไหม
Shiniba Mitzel.
ฉันว่าก็ด
<laughs> Wadiza.
ีโอ้ยอดเยี่ยมไปเลย
Deroy. Obiazara. Aflin. Zebin. Anorva Orna. Aflin Wadi. Kanathora Fibine. Brem.
โอเค
<laughs> Ulaba.
เรียบร้อย เพื่อนเราไปได้ดีแล้วก็นอนหลับได้แล้ว วู้ หมดไปอีก1วัน กับคุมาโกะแบร และวันเบาๆของเธอก็ได้จบลงแล้ว ไว้ติดตามเธอในวันหนักๆ วันสนุกสนาน วันแสน หนักหน่วง ได้ในโอกาสต่อไปจ้า อย่าลืมติดตามชมกันนะ